ครับขอบคุณมากครับ ต่อไปท่านอลงกต วรกีครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่าน รองประธานวุฒิสภาครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดรอลงกต วรกีนะครับ สมาชิกวุฒิสภาลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากลุ่มอื่นๆนะครับ จากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ คำถามน่าสนใจของพรบตัวนี้คือเราพูดคำว่าประชาธิปไตยเสียงข้างมาก ไอ้คำว่าเสียงข้างมากเนี่ยครับมันทำให้เกิดกระบวนการที่คิดว่าฉัน ได้เสียงข้างมากสุดแล้วฉันต้องเป็นผู้นำในการบริหาร แต่เสียงข้างมากนั้นดันไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิก ผลที่เกิดขึ้นคือทำให้เสียงที่น้อยกว่าเขารวมตัวได้มากกว่ากึ่งหนึ่งรวมเป็นเสียงข้างมากที่แสดงว่ามากกว่ากึ่งหนึ่งจริงๆจึงเป็นรัฐบาลที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ นี่คือความเป็นประชาธิปไตยครับ ที่ไม่ได้ละเลยเสียงน้อยๆแต่รวมกันแล้วกลายเป็นเสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาคุยเรื่องประชามติ การมาเอาพรบประชามติแล้วมานั่งนิยามว่า เอาเสียงข้างมากเลย มันเป็นประชามติหรือเปล่าเพราะประชามติมันมาจากคำว่าประชาชนบวกมตินะครับคือประชาชนผู้ลงมติ เนี่ยประชาชนผู้ลงมติแล้วเนี่ยครับคำถามที่น่าสนใจผมคงเสริมท่านพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ว่า ถ้าคนไม่มาใช้สิทธิ์ หมายความว่า เขา ไม่สนใจ หรือเขาไม่เห็นด้วย แต่ทั้งสองกรณีนะครับ ผมขอยกเคสกรณีที่ผมเจอที่ ขอนแก่น ทำประชามติเรียบร้อยมีคนมาลงประชามติประมาณเกินกึ่งหนึ่งของคนที่อยู่ในหมู่บ้านตำบลที่เป็นกรณีโครงสร้างนั้นๆปรากฏว่าพอเห็นชอบเสร็จกำลังเริ่มทำโครงสร้างก่อสร้างโครงสร้าง มีม็อบมาครับ เอ็น จี โอ มาแล้วมหาวิทยาลัยมาแล้ว ฮะเข้ามายุ่ง แล้วผมก็ถามผมก็ไปดูสังเกตการอ้าวคุณเป็นมหาลัยนี่ไม่มีทะเบียนบ้านในนี้ไม่มีทะเบียนบ้านในนี้มาทำไมก็ผมมีสิทธิ์เพราะผมเป็นนักวิชาการ อ้าว เอ็น จี โอ มาทำไมก็ผมมีสิทธิ์เพราะผมเป็น เอ็น จี โอ สิทธิ์ทั้งนั้นใช้สิทธิ์ทั้งหมดเลยครับ แต่ไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่นั้นเลยและมีส่วนน้อยที่มาร่วมด้วย แล้วก็บอกว่าก็ฉันไม่ได้มาลงคะแนนฉันไม่ได้มาแสดงสิทธิ์ในการลงประชามติวันนั้น กล่าวโดยกล่าวโดยประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับ การที่ประชาชนไม่มาไม่สนใจและไม่เห็นด้วย แล้วไม่มาตรงส่วนนี้เป็นการช่วยนักการเมืองบางคนมีอำนาจมากขึ้นหรือเปล่า นะครับ ในกรณีของการที่ใช้ประชาธิปไตยเสียงข้างมากที่เป็นกลุ่มที่มันไม่น้อยมีมีไม่มากพอ ดังนั้นการแก้ บางเรื่อง มันต้องแก้ยากๆครับ เพราะมันเป็นเรื่องระดับประเทศเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติ จะแก้ง่ายๆใช้ฐานคนแค่ประมาณห้าล้านคนลงคะแนนเสียงสี่ล้านคนลงคะแนนเสียงโอ้โหครับ ประเทศชาติ หลุดเลยนะครับจะไปทางไหนยังไม่รู้เลยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญของการที่จะต้องมีการแก้ ตัวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญประกาศพระราชบัญญัติการใช้ออกเสียงประชามตินี้ผมจึงเห็นว่าอย่าเข้าใจว่าไม่มีกฎหมายรองรับ จะมาอ้างหนึ่งในห้า ล้มไปแล้วครับ แต่กฎหมายอย่างที่อยู่ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่สอง กฎหมายที่ยังใช้อยู่ที่ท่านสามารถใช้มาเทียบเคียงได้คือหนึ่งคือพระราชบัญญัติ อาคารชุดมาตราสี่สิบแปดพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติอาคารชุดพระพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะมาตราสิบแปดที่ท่าน พิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ยกไปแล้วผมยังมีอีกกฎหมายตัวหนึ่งคือประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ครับ กฎหมายแพ่งพาณิชย์เนี่ยมาตราที่สี่สิบหก นะครับ มาตราที่มาตราที่เก้าสิบหกนะครับ พูดชัดเจนมากครับมันมีกฎหมายนี้มีมาใช้นานแล้วนะครับท่านรองอธิบดีก็รู้ดีครับเพราะว่าท่านก็อยู่กับผมมาก่อนนะฮะการประชุมใหญ่ มันกำหนดตามมาตราสิบหก กล่าวไว้มาตราเก้าสิบหกกล่าวไว้ว่าการประชุมใหญ่ของสมาคม ต้องมีสมาชิกมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก เห็นไหมฮะ ท่านต้องแยกว่าผู้มาใช้สิทธิ์กับผู้มีสิทธิ์คนละเรื่องกันนะครับ เช่นเดียวกันกับการประชุมสมาคมคือเขาใช้ว่า ผู้มีสิทธิ์ครับไม่ใช่ผู้มาใช้สิทธิ์ คือสมาชิกทั้งหมดต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดจึงจะเป็นองค์ประชุม นะฮะในการ แก้ไขข้อบังคับนะครับหรือการประชุมมีมติต่างๆนะฮะถึงแม้จะเขียนว่าเว้นแต่ข้อบังคับของสมาคมนั้นจะกำหนดองค์ประชุมเป็นอย่างอื่นถ้าไม่กำหนดไว้ให้ยึดประมวลกฎหมายแพ่งมาตราที่เก้าสิบหกนี้ นะครับมีหลายกรณีที่สมาคม มีปัญหาในการประชุมแต่ไม่ได้เขียนข้อบังคับว่าสมาชิกจำนวนเท่าไหร่ สุดท้ายต้องมายึดประมวลกฎหมายแพ่งมาตราที่เก้าสิบหกนี้นะครับเพราะนั้นกล่าวโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ การประชุมการออกเสียงประชามติ <coughs> อย่างน้อย มีกฎหมายรองรับแล้วครับ คือประมวลประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าสิบหก ที่พูดถึงเกณฑ์กึ่งหนึ่งชัดเจนของจำนวนสมาชิก และมาตรา เก้าสิบแปด ของพระบรมราชานุมาตรา สองร้อยสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งกำหนดไว้ของจำนวนกึ่งกึ่งหนึ่งของสมาชิกเหมือนกันนะครับอย่าให้พรบนี้ ส่งเสริมให้นักการเมืองบางคนมีอำนาจมากขึ้นครับขอบคุณมากครับ